คุณหมอคะ วันนี้โรงพยาบาลสมุทรสาครรับวัคซีนชนิดไหนมาแล้วเราจะมีการบริหารจัดการวัคซีนการดูแลอย่างไรบ้างคะ
ครับวันนี้โรงพยาบาลสมุทรสาครได้รับวัคซีนจาก SINOVAC นะครับ สองหมื่น กว่าโดสนะครับ กระบวนการเก็บรักษาวัคซีนเนี่ยจะเก็บไว้ที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศานะครับจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ รายงานระบบออนไลน์ทุก ยี่สิบ นาทีนะครับในกรณีที่ไฟตกหรือไฟดับเราก็จะมีไฟสำรองนะครับเพื่อให้วัคซีนได้คุณภาพนะครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะเริ่มฉีดยังไงคะ
ครับในช่วง สี่ วันแรกนะครับคือตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสเราจะฉีดบุคลากรของโรงพยาบาลนะครับประมาณ สองพัน กว่าคน วันละ ห้าร้อย รายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของพรุ่งนี้ก่อนนะครับขอเรียนให้ทราบพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยเราจะฉีดวัคซีนให้กับ ท่านรองผู้ว่าจังหวัดทั้งสองท่านนะครับท่านปลัดจังหวัดนะครับท่านนายกอบตท่าทรายนะครับแล้วก็
ผู้บริหารในในจังหวัด
โรงพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรสาครจะเป็นท่านนายแพทย์อนุกูลนะครับ หลังจากนั้นถัดไปก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงบุคลากรด่านหน้านะครับอสมนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มโรคที่มี โรคร่วมที่เราเรียกกันนะครับแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปนะครับ
แล้วในส่วนของประชาชนทั่วไปที่อยากจะฉีดวัคซีนนี้คะเขาจะได้รับการฉีดเมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับก็ประชาชนทั่วไปก็เป็นหลังจากน่าจะประมาณเดือนพฤษภานะครับซึ่งหลังจากกลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยครบหมดแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปก็ขอให้ความมั่นใจนะครับว่าวัคซีนที่ฉีดเนี่ยเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยนะครับผลข้างเคียงน้อยซึ่งไม่ไม่รุนแรงนะครับแล้วก็เป็นวัคซีนที่ปลอดภัยนะครับ
ในขณะนี้โรงพยาบาลสมุทรสาครมีความพร้อมในการฉีดมากน้อยแค่ไหนคะ
ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าโรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ยมีความเตรียมความพร้อมมา หลายหลายหลายวันแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย เราฉีดให้กับ บุคลากรที่เป็นเรียกว่า บุคลากรคนสำคัญของจังหวัดเราครับมีความพร้อมสูงสุดนะครับให้ความยืนยันนะครับ